สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมฟิเลโมนบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดค่ะ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าท่านจะเชื่อฟัง จึงได้เขียนจดหมายถึงท่าน เพราะรู้ว่าท่านจะกระทำยิ่งกว่าที่ข้าพเจ้าขอ เมื่ออ่านพบพระคัมภีร์ข้อนี้ ข้าพเจ้ามองเห็นความดีความสามารถของฟิเลโมน ที่ท่านสามารถสร้างความมั่นใจให้อาจารย์เปาโลเชื่อว่าท่านจะทำการที่อาจารย์เปาโลมอบหมายให้อย่างดีที่สุด ข้อความที่อาจารย์เปาโลมั่นใจเพียงนี้ เรามองเห็นบุคลิกลักษณะของฟิเลโมนชัดเจน จึงทำให้เข้าใจว่าชายคนนี้พิเศษเพียงใด อาจารย์เปาโลจึงวางใจและมั่นใจมอบหมายงานสำคัญให้ทำ ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา เราเคยปรารถนาจะทำการงานตอบสนองต่อผู้บังคับบัญชาจนถึงขนาดที่ได้รับความไว้วางใจว่าจะทำได้ดีกว่าที่รับมอบหมายเสียอีกหรือไม่ และในฐานะผู้บังคับบัญชา เราอยากจะมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีลักษณะเช่นฟิเลโมนหรือไม่ เราจะพบเจอคนเช่นฟิเลโมนได้อย่างไร คำตอบมีอยู่ในข้อห้า กล่าวคือ เพราะข้าพเจ้าได้ยินถึงความรักและความเชื่อของท่านที่มีต่อพระเยซูเจ้าและต่อบรรดาธรรมิกชน เคล็ดลับในการเป็นฟิเลโมนอยู่ที่ความรักและความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ คนที่รักและเชื่อในพระเยซู พระองค์จะทรงโปรดประทานสติปัญญาอันดีเลิศของพระองค์สู่คนผู้นั้น เมื่อฟิเลโมนได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า เขาจะกระทำการสิ่งใดย่อมเกิดผลดีและดีเลิศเสมอ ให้เราสังเกตและมองหาคนเช่นนี้ร่วมงานกับเรา เราจะพบคุณลักษณะเช่นนี้แน่นอน ในฝ่ายโลก คนที่ไม่รักและเชื่อในพระเจ้า เขามักจะพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง แม้เขาจะทำอะไรสำเร็จก็จะเกิดจากความเหนื่อยยากบากบั่นของเขาเอง แตกต่างจากคนที่รักและเชื่อพระเจ้าแน่นอน แม้จะล้มแบบไม่เป็นท่า แต่เขาก็จะไม่หมดหวัง เพราะพระคุณของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของเขาเสมอ ในวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายอาจารย์เปาโลหรือฟิเลโมน ขอเพียงคุณรักและเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นพอ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน